One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ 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 ก็เจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้หลายๆคนก็โอ้ มีทั้ง inbox ข้อความมานะครับ แล้วก็หลายๆคนก็เข้ามาถามว่าระบบมันเป็นแบบนี้หมายความว่ายังไง ระบบแบบไหนหมายความว่ายังไงนะครับ แต่ว่าข่าวหนึ่งที่หลายๆคนเข้ามาถาม ก็คือ เรื่องของวันนี้เนี่ยมีการประชุมคณะรัฐมนตรีใช่ไหมครับ พอดีผมก็ตามเรื่องอยู่ทั้งเรื่องของกระทรวงเกษตรทั้งเรื่องของการเยียวยาเกษตรที่จะเข้าไปที่ประชุมครม.วันนี้ผลปรากฏก็ไม่ได้เข้านะฮะก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงยังไม่เข้าอาจจะมีรายละเอียดอะไรบางอย่างเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันเพราะวันนี้แหล่งข่าวไม่รับเลยประเด็นใหญ่ๆวันนี้มาแล้วครับมาก่อนเวลานิดนึงนะครับเพื่อจะให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เตรียมตัวแล้วก็ได้มีการแชร์ข้อความกันด้วยอ่ะเนาะไอ้น้อยสวัสดีน้อยอ่ะสวัสดีครับทุกคนนะครับถ้าเครียดอ่ะมาระบายกันได้เพราะรู้ว่าตอนนี้ทุกคนเครียดนะเผื่อจะได้หายเครียด วันนี้ดูข่าวก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางคนก็บอกว่าโอ้โหวันนี้ฟังข่าวโดยเฉพาะข่าวของท่านนายกรัฐมนตรีมีการประชุมครม.นะครับแล้วก็ท่านก็ออกมาพูดวันนี้เนี่ยโปรยหัวของสื่อมวลชนที่มีการพูดถึงนะฮะแล้วก็มีการส่งกันก็คือไปตีความจากประโยคของท่านนายกรัฐมนตรี ประโยคก็คือ บอกว่าเงินเยียวยาเนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนทั้งได้แล้วรอการตรวจสอบเนี่ยเงินจริงๆเนี่ยจะมีจ่ายให้ ลุงหนีพวกเราไปแล้วยังครับอันนี้คือวันนี้ท่านนายกแถลงบอกว่าเงินเนี่ยจากงบประมาณปีน้องปลาสวัสดีครับเงินจากงบประมาณปี 2563 เนี่ยมีเพียงพอที่จะไปช่วยเหลือ เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบเดือนแรก ก่อน พี่ปาสวัสดีครับใช้คำว่าเดือนแรกก่อนนะฮะ อีก2เดือนที่หลัง ก็คือพฤษภามิถุนาเนี่ยจะต้องเป็นเงินจากพรบเงินกู้1ล้านล้านที่ตอนนี้ คือ ท่านนายกก็ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังไหมเดี๋ยวหาว่าผมแปลงสารนะจริงๆนะก็คือเขาโค้ดจากคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ขออนุญาตหยิบยกหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ วันนี้เนี่ยนายกก็แถลงค่อนข้างยาวพอสมควรนะฮะหลายเรื่อง ผลปรากฏว่ามีท่อนหนึ่งฮะที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่าวันนี้เราจำเป็นต้องใช้เงินหลายส่วนครับ ส่วนแรกเนี่ยพรบปรับโอนงบประมาณปี 2563 ใช้เวลาพอสมควรต้องเข้าการพิจารณาของสสสว มิถุนาถึงจะได้เงินนะครับคาดว่าก็จะใช้ไม่เกิน 100,000 ล้านบาทส่วนที่2เนี่ยเป็นเงินที่ได้จากการกู้เงินพรกเงินกู้1ล้านล้านนี่แหละครับ ตรงนี้เนี่ยท่านนายกพูดชัดเจนว่าไอ้พรกเงินกู้1ล้านล้านเนี่ย ไม่มีเงินสักบาทต้องกู้เงินออกมาให้เป็นเม็ดเงินเพื่อจะได้ออกมาเยียวยาได้กราบเรียนว่ายังไม่มีเลยมีแต่ตัวเลขหลายคนก็เอาตัวเลขมาแบ่งเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับ สื่อก็เลยไปโค้ดว่าเอาตกลงเงินเยียวยาเนี่ย เดือนแรกก่อน จากงบประมาณปี 63 ส่วนอีก2เดือนที่เหลือเนี่ยเป็นพรกเงินกู้1ล้านล้านซึ่งท่านนายกอธิบายว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีเพราะว่ามันมีแต่ตัวเลขขึ้นมา มีแต่ตัวเลขแต่ว่าเงินยังไม่สู่เข้าระบบนะฮะ ก็เลยต้องอธิบายให้ฟังอย่างนี้ ท่านก็ยืนยันว่าจะดูแลให้กับทุกภาคส่วนนะครับคือตอนนี้เนี่ย ท่านก็บอกว่า ในระหว่างที่ยังต้องรอเงินกู้จะทำอย่างไรจะช่วยเหลือกลุ่มต่างๆเช่นอาชีพอิสระรับจ้างกิจการส่วนตัวค้าขายแรงงานตามมาตรา3940จำนวน9ล้านคน ตอนแรกยังไม่มีการปรับงบประมาณมีเม็ดเงินให้แค่3ล้านคน เอาลองฟังนะฮะตอนแรกเนี่ยจำได้ไหมตัวเลขที่มีการแถลงกันว่าจะมีการเยียวยาเนี่ย3ล้านคน แล้วก็มีการปรับเป็น9ล้านคน พอปรับเป็น9ล้านคนเสร็จปุ๊บตอนแรกก็มีข่าวว่าให้3เดือน ต่อมาก็แถลงว่าให้6เดือน แล้วก็ปรับไปใหม่จนเหลือ3เดือน วันนี้ท่านนายกบอกว่าเอาเดือนแรกให้พอก่อนก็คือเดือนแรกจากงบประมาณปี63อีก2เดือนจะเป็นพรกเงินกู้ ซึ่งตอนนี้มีแต่ตัวเลขเงินกำลังจะมา หลายคนก็ตกอกตกใจนะครับก็ ผมก็อ่านให้ฟังแล้วกันนะเดี๋ยว ไม่รู้จะยังไงวันนี้เนี่ย มีข่าวนี้เกิดขึ้นคนก็วิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเรื่องของการเยียวยาหลายคนก็ยังรออยู่คนก็ยังส่งข้อความ inbox เข้ามาว่า พี่มารอการตรวจสอบรอนานมากบางคนรอการตรวจสอบตั้งแต่28มีนาตอนนี้ก็ยังรอการตรวจสอบอยู่ผมก็อธิบายให้เขาฟังไปว่าก็ต้องรอตรวจสอบเพราะว่าคนที่ลงทะเบียนเนี่ย27ล้านตอนนี้เนี่ย ตรวจสอบไปยังไม่เยอะนะฮะตรวจสอบไปยังไม่เยอะ ถูกไหมครับสำหรับมาตรา39กับมาตรา40ที่เข้าข่ายที่จะได้รับการเยียวยาแม้ว่าหลายคนจะตั้งข้อสังเกตว่าทำไมคนนั้นได้คนนี้ไม่ได้ทำไมอาชีพนี้ได้คนจนจริงๆไม่ได้หรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ถามผมมาว่าอาชีพนี้ได้ไหมอาชีพนั้นได้ไหมผมบอกไม่ทราบคุณต้องไปถาม AI เพราะว่าข้อมูลต่างๆอยู่กับ AI บางคนก็บอกว่ารอการตรวจสอบนานมากรอการตรวจสอบนานมาก ก็ผมก็ทำได้แค่เพียงว่าให้กำลังใจครับนอกจากให้กำลังใจเพราะว่าคนที่ตรวจสอบไม่ใช่ผมเนาะคนที่ตรวจสอบเป็นฐานข้อมูลของ AI ของกระทรวงการคลังเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันถูกไหมฮะก็ขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับและก็เข้ามารอฟังข่าวต่างๆทั้งมาตรา39มาตรา40รอมาตรา33อยู่วันนี้ หลายเรื่องนะครับบางคนก็บอกว่ารอเกษตรอยู่เกษตรวันนี้จริงๆอ่ะที่คุยกับหลายๆคนเนี่ยตั้งใจว่าจะเป็นเรื่องที่เข้าประชุมคณะรัฐมนตรีนะฮะของเกษตรแต่ทำไมผมไม่เข้าใจว่าเรื่องนี้ถูกถอนออกไปก่อนก็คือไม่นำเข้าสู่การพิจารณาเดี๋ยวดูต่อนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันติดขัดอะไรมาตรการเยียวยาเกษตรกรถึงไม่มีการนำเข้ามานะฮะอันนี้ก็ ยังพิจารณาอยู่ ขอปิดเสียงนิดนึงยังพิจารณาอยู่นะฮะ รอ33อ่ะ39 40คุณรอไปก่อนนะ ใครที่ไม่ได้ก็อุทธรณ์แล้วกันนะประมาณวันที่19ไป ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เกษตรกรได้เมื่อไหร่เกษตรกรคุณต้องรอแล้วฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสัปดาห์นี้เข้าครม.ไม่ทันก็ต้องรอไปกว่าครม.จะเข้าสู่การพิจารณาก็คืออังคารหน้า ก็ต้องรอไปอีกครับสำหรับเกษตรกรนะครับเพราะว่าตัวเลขจากเกษตรกรจริงๆมันมีหลายกลุ่มของตัวเลขเกษตรกรก็มีเยอะฮะ8 7 8 ล้านฮะที่จะต้องช่วยเหลือแล้วไม่รู้ว่าช่วยเหลือยังไงบ้างสวัสดีครับจุ๊บแจงและขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามาฟัง เรื่องราวแบบนี้แล้วก็ขอบคุณหลายๆคนที่แชร์นะครับใครเครียด ก็เข้ามาระบายกันได้หลายคนบอกรอ33วันนี้ผมเช็คแล้วก็มีข่าวดีฮะมีข่าวดีนอกจากข่าวร้ายที่ทุกคนฟังแล้วว่าโอ้มัน1 เดือนก่อนบางคนบอกรอตรวจสอบรอตรวจสอบบางคนบอกว่าเงินมาแล้วคือ SMS มาแต่ตัวเงินไม่มาครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงหลายคน inbox มาแบบนี้ว่าคุณหนุ่ม SMS มายืนยันว่าคุณได้แล้ว แต่ผมก็บอกว่าก็ได้แล้วครับก็ได้ตาม SMS แต่ตัวเงินมันยังไม่มาผมก็ไม่รู้จะไปบอกเขาว่ายังไงว่ามันยังไม่มีเงินมาเนาะ ก็ต้องรอละฮะก็ต้องรอวันนี้มีข่าวดีสำหรับมาตรา33ก่อนหน้านี้เนี่ยมาตรา33ที่ตกงานเราบอกข่าวดีไปแล้วใช่ไหมว่ามาตรา33ที่คุณตกงานมาตรา33ที่คุณตกงานเนี่ยคุณก็จะได้รับการเยียวยาจากประกันสังคม ให้เทียบเท่าอธิบายง่ายๆให้เทียบเท่ากับ 5,000 บาท คือเทียบเท่ากับที่เยียวยาแต่เรื่องมันต้องเป็นไปตามกระบวนการนะครับกว่าจะนำเงินก้อนนี้กลับมาใช้ได้แต่วันนี้ก็มีข่าวดีอีกข่าวดีหนึ่งเหมือนกันสำหรับมาตรา33ซึ่งเป็นมาตราที่คนเสียภาษีจ่ายค่าประกันตนนี่แหละครับแล้วไม่ได้ตกงานนะแต่จำเป็นต้องหยุดงาน ไม่ได้ตกงานนะแต่จำเป็นต้องหยุดงานหลายคนบอกฉันไม่ได้ตกงาน ไม่ ได้ถูกเลิกจ้าง ก็เอ๊ะไม่ได้รับการช่วยเหลือเหรอหรือว่ายังไงวันนี้มีข่าวดีฮะวันนี้ต้องข่าวดีแต่ว่าผมจะให้คนที่บอกข่าวดีเนี่ยเป็นรองปลัดกระทรวงแรงงานนะครับคนเดิมนะครับคนนี้ใจดีมากนะครับคุณเทียนรัตน์นวมรัตน์นะครับเป็นรองปลัดกระทรวงแรงงานนะครับก็เดี๋ยวรอคุยกับท่านเลยนะครับข่าวดีนะให้คนมาตรา33ที่ไม่ได้ตกงานแต่ต้องหยุดงานคุณจะได้รับการเยียวยาอะไรบ้าง พี่จี๊ดสวัสดีครับสวัสดีทุกคนแล้วก็สวัสดีทุกคนที่แชร์ให้ด้วยนะครับ39ส่งทุกเดือนเลยรอนานมากไม่เอาอะไรจากรัฐบาลแล้วเพราะเหนื่อยโอ้ใจเย็นครับใจเย็นเราต้องอยู่เราต้องสู้ด้วยกันนะครับรอ39รอ39หนูรอนานมาก39เหนื่อยมากแล้ว อ่ะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวลองเอามาตรา33ไปก่อนแล้วกันเนาะสิ่งที่ผมพอจะหาได้นะครับ รอท่านรับสายก่อนนะครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับท่านรองครับอนุวัฒน์ครับท่านรอง
นี่ตัวเองพี่กำลังจับงูแป๊บนึงไหมกุหลาบบ้านพี่
สะดวกไหมครับสะดวกไหม
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวนี้เลยเหรอคะต้องเดี๋ยวนี้เลยเหรอคะ
ท่านประมาณสัก5 นาทีได้ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ได้สักพักนึงค่ะได้สักพัก
ได้ครับขอบคุณครับอ่ะท่านยังไม่สะดวกนะครับแม่ขออภัยเราคุยกันไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้มีข่าวสารเยอะรอมาตรา33คือวันนี้เนี่ย เหมือนที่ผมบอกไปนะครับว่าทางกระทรวงแรงงานเนี่ยหม่อมเต่าหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุลเนี่ยก็บอกว่ามาตรา39มาตรา40เนี่ยก็ได้รับการเยียวยาไปแล้วแล้วก็มาตรา33ที่ตกงานก็ได้รับการเยียวยาจากประกันสังคมไปแล้วแต่ทีนี้มันมีคนกลุ่มหนึ่งฮะอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาได้รับผลกระทบเหมือนกันก็คือคนที่จ่ายคนที่เป็นลูกจ้างตามมาตรา33แต่ ไม่ได้ถูกเลิกจ้าง แต่จำเป็นต้องหยุด เพราะว่ากิจการทำต่อไม่ได้เช่นกิจการท่องเที่ยว คือไม่ปิดก็เหมือนปิด เขาก็ได้รับผลกระทบนี้เหมือนกัน จะช่วยเหลือยังไงวันนี้ก็นำเรื่องนี้เนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมครม.ว่าจะช่วยเหลือยังไงสำหรับคนที่จ่ายประกันตนตามมาตรา33ไม่ได้ถูกเลิกจ้างแต่ยังเป็นพนักงานแต่ก็ได้รับผลกระทบนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับมาตรา33นะ รอ33รอ33บางคนรอ39 39ตรวจสอบนานมากยังไม่ได้เปลี่ยนสถานะเลยคือคนลงทะเบียนเยอะครับผมก็เอาใจช่วยนะแต่ถามผมว่าแบบนี้ขึ้นยังไงแบบนั้นแล้วจะไปยังไงต่อผมตอบให้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้ระบบ AI พวกนี้ฮะมันเป็นระบบ AI นะผมก็ไม่รู้ทำยังไงสิ่งเดียวที่ตอนนี้ที่หลายคนพยายาม จะไปพึ่งก็คือออมสินกับธกส.ซึ่งวันนี้ก็ออมสินเว็บก็ล่มไปแล้ว ออมสินก็เว็บก็ล่มไปแล้วนะแต่ไม่เป็นไรออมสินบอกว่าไปทำระบบเพิ่มเติมให้แล้วนะครับวันนี้คนไปลงออมสินเงินกู้เป็นเงินกู้ ฉุกเฉิน 10,000 บาทดอกเบี้ย 1% ต่อเดือนใช่ไหมที่เราเคยเล่าให้เราฟังให้กันฟัง 1% ต่อเดือนของออมสินถูกไหมครับแล้วก็ 50,000 50,000 นี่ 0.35 แต่คนเนี่ยไปกู้ 10,000 ดอก10 บาทต่อเดือนเนี่ยเยอะมากนะฮะก็ทำให้วันนี้ระบบของออมสินล่มแต่พรุ่งนี้ไม่เป็นไร 8 โมงฮะเข้าไปในเว็บไซต์ของออมสิน ก็เข้าไปได้ นะฮะ แล้วก็ธกส.สำหรับพี่น้องเกษตรกรก็เหมือนกันนะครับเงินกู้ 10,000 กับเงินกู้ 50,000 ก็ ช่วยเหลืออะไรได้ก็ช่วยแล้วหลายคนบอกว่าโอ้โหรอเงินเยียวยาไม่ไหวแล้วคงจะต้องหันหน้าไปกู้ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่สามารถเป็นดอกเบี้ยต่ำอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาต โทรหาท่านรองปลัดกระทรวงแรงงานบอกข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา33ให้ฟังเองเนาะผมก็ไม่อยากเล่าให้ฟังผมอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสโอ้ยคนรอ33กันเยอะเหมือนกันนะฮะ รอ33กันเยอะใช่ใช่ใช่ฝากกดแชร์ให้คน33ด้วยนะครับ นี่ไงรอ33ค่ะหยุดงานไม่ได้ค่าแรงใช่หลายพื้นที่เนี่ยรอเหมือนกันว่า33เนี่ยหนูก็หยุดงานเช่นธุรกิจการท่องเที่ยวธุรกิจโรงแรมคือไม่ได้ถูกเลิกจ้าง แต่ก็ต้องหยุดงานเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวโรงแรมไม่สามารถเปิดกิจการได้ 0.1 ต่อเดือนครับถูกครับของออมสินนะครับถ้าเป็นเกษตรกรก็ธกส.ครับ ถ้าสมมุติว่าคือหลายคนก็เข้ามาบ่นกับผมว่าผมไลฟ์สดในเพจอย่างเงี้ยเข้ามาดูเนี่ยมันดูยาก ผมก็พยายามจะหาช่องทางให้ง่ายก็คือเอาที่ผมไลฟ์สดเนี่ยลง YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปดูย้อนหลังได้ตาม YouTube นะครับ YouTube ชื่อว่าอนุวัฒน์จัดให้ดำดึงดูดเนาะขออภัยผมจะติดจับจมูกขออภัยนะฮะ ก็ไปดูได้นะครับผ่านทาง YouTube อนุวัฒน์จัดให้ภาษาไทยนะครับก็ยังมีแบบ คลิปแต่ละคลิป ให้ฟังง่ายเช่นคลิปของออมสินหลักเกณฑ์เป็นยังไงจะไปกู้ติดเครดิตบูโรได้ไหมอะไรยังไงต้องมีคนค้ำไหมหรือว่าธกส.เกษตรไหมต้องเป็นที่ดินไปยังไงบ้างมีเอกสารสิทธิ์อะไรยังไงไหมก็ผมก็จะเอาคลิปในแฟนเพจนี่แหละครับไปลงใน YouTube อนุวัฒน์จัดให้ก็ไปดูกันได้นะครับรวมถึงขั้นตอนในการเยียวยาต่างๆอะไรที่เป็นประโยชน์ผมจะไปเอาไปไว้ใน YouTube แล้วกันนะเพราะจริง YouTube มันคนละเรื่องกันแต่ว่าไม่เป็นไรเอาไปใส่ให้นะครับเพื่อให้ทุกคนได้ดูง่ายขึ้นมันจะได้เข้าถึงได้ง่ายนะครับรอ33โอเคไหนๆรอ33แล้วนะครับ สักนิดหนึ่งนะ ท่านขับรถอยู่ สงสัยรอท่านก่อนนะ สงสัยท่านยังขับรถอยู่นะครับไม่เป็นไรเราคุยกันต่อนะครับ วันนี้รอคนรอ33กันเยอะเหมือนกัน รอ33เยอะรอ33แสดงว่าบางคนก็คือหยุดงานโดยที่ไม่ได้ถูกเลิกจ้างถูกไหม รอ39 39ต้องรอตรวจสอบนะครับวันนี้ได้ดูข่าวหลายๆคนนะลงรับจำนำเนาะ เอาครกเอาสากเอาถ้าถึงขนาดว่าเอาครกเอาสากเอาเครื่องปั่นอะไรไปจำนำเนี่ยแสดงว่าสุดๆของชีวิตแล้ว มันไม่มีแล้วบางคน inbox เข้ามาหาผมบอกว่าไม่มีเงินสักบาทนึงติดตัวอยู่50 บาทแต่ว่าอยู่กัน 4-5 คนในครอบครัว ก็ไม่รู้จะทำยังไงคือบางคนก็ไม่ได้กลับบ้านนอกนะบางคนก็อยู่กรุงเทพก็ต้องเสียค่าเช่าด้วยค่ารถค่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เห็นใจครับแต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ถ้าผมมีข้าวเปลือกไม่ครับผมมีข้าวสารนะผมก็ทำธนาคารข้าวสารไปแจกดีกว่าเนาะไปแจกเหมือนเวียดนามเนาะไปตั้งจุดต่างๆให้คุณได้กดข้าวสารคนละประมาณโลครึ่งเอากลับบ้านอย่างน้อยก็ยังมีข้าวกินนะ ถูกไหม แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีหลายที่เขาเริ่มไปแจกแล้วนะครับเดี๋ยวรอท่านรองปลัดกระทรวงแรงงานนิดนึงนะครับท่านกำลังขับรถอยู่จริงๆนัดท่านไว้ประมาณทุ่มครึ่งนะครับท่านยังไม่ถึงบ้านเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้ท่านทำงานเยอะ40อิสระใช่ไหมฮะโอเคได้รอ33รอ33โอ้33รอกันเยอะมากแต่มีอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าที่จ่ายประกันตนก่อนแล้วก็บอกว่าเป็นเงินอะไรนะเงินชราใช่ไหมฮะ55ปี โอกาสยากนะครับโอกาสได้ยากเพราะว่าเป็นการพิจารณาโดยบอร์ดนะครับมันก็เลยยากนิดนึง นะ ไม่ต้องเครียดครับหลายคนบอกเครียดหลายคนบอกเครียดอยู่ เครียดก็ส่งกำลังใจให้กันนะครับ ฟังข่าวหลายคนบอกว่าคิดจะฆ่าตัวตายโอ้คิดถึงคนที่เรารักนะครับอย่าเพิ่งฆ่านะครับถ้าเราตายไปสักคนหนึ่งนะคุณคิดดูนะครับว่าแล้วคนข้างหลังเขาจะอยู่กันยังไง ถูกไหมครับ ท่านโทรกลับมาแล้ว สวัสดีครับท่านรองปลัด
ค่ะ
สวัสดีครับขออภัยครับ <laughs> แต่วันนี้ผมยังไม่ได้เล่าข่าวดีนะครับผมให้ท่านรองอธิบายแล้วก็บอกข่าวดีกับทุกคนเองดีกว่าครับ
อ๋
วันนี้ข่าวดีเป็นอะไรบ้างครับของกระทรวงแรงงานครับ
อวันนี้เหรอคะก็
ครับ
วันนี้นะคะกระทรวงแรงงานก็มีมตินะคะเข้าครม.เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะ เรื่องของผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ
ครับ
ที่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเดิมทีในเหตุสุดวิสัยเนี่ยเรามี2ประการด้วยกันประการแรกก็คือในเรื่องของ
ครับ
ถ้าผู้ประกันตนเนี่ยนะไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างไม่ให้ทำงานเหตุเป็นเพราะว่าถูกกักตัวหรือเป็น ไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะสามารถที่จะ รับเงิน ทดแทนการว่างงานได้ในอัตราส่วน
ครับ
62% นะคะเป็นเวลา 90 วันนะคะอีกประการหนึ่งก็คือ
90วันคือ 3 เดือนใช่ไหมฮะ
ได้ 3 เดือนนะคะ
ครับ
อีกประการหนึ่งของเดิมเนี่ยนะคะก็คือผู้ประกันตนที่ไม่สามารถทำงานได้และไม่ได้รับค่าจ้าง
ครับ
เพราะว่าสถานประกอบการนั้นน่ะถูกรัฐสั่งปิดนะคะเดิมทีมี2ประการเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ครับครับ
ทีนี้ก็มีผู้ที่เดือดร้อนทั้งนายจ้างลูกจ้างก็บอกว่า สถานประกอบการหลายๆแห่งเช่นโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ทางภาครัฐไม่ได้สั่งปิดอ่ะแต่ก็เหมือนปิดโดยปริยายเพราะไม่มีคนมาพักธุรกิจ
กิจการก็ไปต่อไม่ได้
เดินไปไม่ได้
ครับ
ใช่ค่ะก็เดือดร้อนนะคะผู้ประกันตนก็เดือดร้อนวันนี้ค่ะครม.ก็มีมติแล้วนะคะว่า เห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอให้ขยายความ คุ้มครองไปยังผู้ประกันตนมาตรา33กลุ่มนี้ด้วยนะคะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เลย
ขยายก็คือได้ 62% เหมือนกันถูกไหมฮะ
ได้62เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
62% 3 เดือนนะคะประมาณนั้นนะคะ
90 วัน
90 วันค่ะ
ครับครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไปยื่นไปอะไรไม่ได้ถูกไหมครับขั้นตอนเป็นยังไงอะครับท่านรองครับ
ขั้นตอนนี้ก็เพิ่งผ่านครม.วันนี้นะคะเดี๋ยวก็ต้องออกไปกฎกระทรวงก่อนนะคะ
ครับ ครับ
คาดว่าก็จะไปพยายามทางประกันสังคมเขาก็พยายามเร่งทำให้เร็วที่สุดเลยนะคะเพราะรู้ว่าผู้ประกันตนเนี่ยเดือดร้อนมากนะคะ
ใช่ครับบางคนบอกว่าไม่มีเงินแล้วครับ
ก็ ใช่ค่ะภายในวันศุกร์เนี่ยน่าจะออกกฎกระทรวงได้แล้วก็เดี๋ยวก็ประกาศราชกิจจาก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะคะ
ครับ ครับ
ก็พยายามจะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประกันตนในเบื้องต้นก่อนนะคะ
ครับ ครับครับคือประมาณได้ไหมครับว่าถ้าประกาศในราชกิจจามันเงินมันน่าจะประมาณเดือนไหนที่พอจะได้อะครับ
อ๋อก็เงินมีอยู่แล้วค่ะเงินก้อนนี้นะคะไม่มีปัญหานะคะ
ครับ ครับ
ก็ เท่าที่ฟังจากผู้บริหารและท่านปลัดนะเพราะว่าน่าจะไม่เกินวันที่ 21 เนี่ยนะคะก็น่าจะได้สามารถที่จะดำเนินการได้ทุกสิ่งอย่างแล้วแต่ว่าสิ่งที่อยากจะประกาศแจ้งเตือนไปยังนายจ้างสถานประกอบการนะคะว่า
ครับ ครับ
กระบวนการในการที่ลูกจ้างเขาจะได้เงินผู้ประกันตนอันนี้นะคะเงิน กรณีการว่างงาน 62% ในนี้นะคะ
ครับ
วิธีการก็คือว่าจะต้องเข้าไปในเว็บไซต์ไม่ต้องไปที่ประกันสังคมนะคะเข้าใน
เข้าเว็บไซต์ของประกันสังคมครับ
ใช่ค่ะเข้าไปในเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะทีนี้ มันต้องเข้าทั้งสองทางด้วยกัน
ครับ
ก็คือทั้งนายจ้างและก็ลูกจ้าง
ครับ
คือนายจ้างต้องยื่นเข้าไปที่ ประกันสังคมด้วยเช่นเดียวกันว่า สถานประกอบการของตัวเอง ปิดกิจการแล้วนะชั่วคราวเพราะเหตุผลกระทบจาก
ครับ โควิดครับ
โควิดนะคะแล้วตัวเองเนี่ยมีลูกจ้างอยู่กี่คนดังรายชื่อดังต่อไปนี้ยืนยันเข้าไปนะคะในขณะที่ลูกจ้างก็เข้าไปก็จะไปเจอกันนะคะก็อาจตรงกันละข้อมูลตรงกันเนี่ยแหละทางประกันสังคมก็จะดำเนินการที่จะจ่ายเงินให้ค่ะ
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะแม้ว่าจะเป็นของเดิมที่ ลูกจ้างได้รับผลกระทบจากการที่ถูกกักตัวหรือ ติดไข้อันนี้
ครับ
หรือของเดิมที่ถูกรัฐสั่งปิดเนี่ยก็มีหลายนายจ้างหลายท่านเนี่ยนะยังไม่ได้ยื่นนะคะพอไม่ได้ยื่นปุ๊บลูกจ้างก็ไม่สามารถที่จะเราก็ทางประกันสังคมไม่สามารถจะเช็คได้ไงคะ
เออ ครับ
ว่า อันนี้เป็นลูกจ้างของสถานประกอบการจริงหรือไม่เพราะฉะนั้นขอให้นายจ้างช่วยยื่น
มิฉะนั้นลูกจ้างก็ต้องไปบอกนายจ้างให้นายจ้างรีบไปแจ้งประกันสังคมซะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเขาเข้าใจตรงกัน
เพราะไม่งั้นลูกจ้างก็จะไม่ได้สตางค์ก้อนนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหงั้นก็ต้อง กดไปทางนายจ้างด้วยนะครับเห็นใจลูกจ้างบ้าง
ตอนนี้ทางประกันสังคมก็เร่งดำเนินการประชาสัมพันธ์ชี้แจงนะคะเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้ไปยังนายจ้างที่ได้รับผลกระทบนะคะให้รีบดำเนินการเพื่อที่ประโยชน์ก็จะตกแก่ลูกจ้างของท่านนะคะเมื่อสถานการณ์อะไรทุกอย่าง
ครับ
คลี่คลายมาแล้วนะคะท่านก็สามารถที่จะเรียกลูกจ้างเหล่านี้กลับมาทำงาน มาทำธุรกิจของท่านต่อไปได้ค่ะ
ครับครับมีบางคนบอกว่าเอ๊ะ เงินประกันสังคมดูเหมือนว่ามันยังล่าช้าอยู่มันติดขัดที่ตรงไหนครับท่านรองครับ
เพราะที่ละค่ะทุกอย่างมันเป็นกระบวนการเลยนะมันต้องผ่านการของกระทรวงมันไม่ได้เงินกระเป๋าซ้ายมาใส่กระเป๋าขวาได้ไงฮะ
ครับ มิฉะนั้นต้องรอตามทำตามขั้นตอนของกฎหมายก่อน
เพราะว่า ใช่ค่ะเมื่อก่อนนี้คืออย่างนี้ค่ะต้องเรียนนะคะว่าในส่วนของประกันการว่างงานเหตุสุดวิสัยเมื่อก่อนไม่มีนะคะ
ครับ
เพราะไม่มีปุ๊บก็ต้องเป็นอะไรมติออกมาใช่ไหมคะพอมติออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยจะต้อง เป็นมติของคณะกรรมการบอร์ดค่าจ้างแล้วนะคะมันเป็นสิ่งใหม่อะค่ะเพราะฉะนั้นพอผ่านบอร์ดผ่านครม.ก็ต้องมาตั้งกฎกระทรวงนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเลยเนี่ยค่ะก็จะต้องมีกระบวนการ
ครับ มันจะช้าด้วยขั้นตอนของ
ใช
การของข้อกฎหมาย
่ค่ะใช่ค่ะ ที่ถูกต้องตามกฎหมายอะค่ะ
ครับครับครับแต่วันนี้ก็ยังถือว่าเป็นข่าวดีของวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ถือเรียกว่าลูกจ้างได้เฮค่ะที่รอกันมานะคะเรียกร้องกันมาก็ได้เฮแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
อ่ะตกลงวันนี้ลูกจ้างได้เฮแต่ว่าถ้าจะเฮได้เงินจริงๆก็ต้องไปบอกนายจ้างนะฮะว่าให้ไปแจ้งประกันสังคมด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่งั้นจะไม่ได้นะครับ
เรียกว่าปลายเดือนเนี่ยน่าจะทุกอย่างจะเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รีบ
ปลายเดือนเมษายนนะครับ
เนี่ยเราก็รีบทำงานกันอย่างเร่งรีบเลยนะวันศุกร์เนี่ยถ้าเราวันศุกร์เนี่ยกฎกระทรวงเรียบร้อยที่จะทำงานก็ไม่ได้หยุดเลยนะพอรู้ปุ๊บก็เราเตรียมการไว้ก่อนทั้งหมดอะถ้าครม.ผ่านปุ๊บจะเดินยังไงต่อนะคะ
ครับ ครับ
ก็เตรียมการทั้งหมดทางประกันสังคมนะคะ
ครับครับเห็นบอกวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องไม่ใช่เหรอครับเรื่องแรงงานต่างด้าวเหรอฮะ
อ๋อใช่ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของ ต่างด้าวนะคะ
ครับ
เดิมทีเนี่ยก็เราขยายให้ใช่ไหมคะ นายจ้างที่มีลูกจ้างต่างด้าวเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมายื่น name list ไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามมติครม.เนี่ยจะหมดวันที่31มีนา
ครับ
ก็อนุญาตให้นายจ้างเนี่ยไปยื่น name list ไว้ก่อน ยืนยันตัวตนของลูกจ้างตัวเองว่าตัวเองมีลูกจ้างเท่าไหร่นะคะยื่น
อืม
name list เสร็จปุ๊บเนี่ยก็กระบวนการอื่นๆอีกสองหน่วยงานเนี่ยเรารอได้นะคะ
ครับครับ
เดิมทีเนี่ยขยายไว้ถึง30 มิถุนายนนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะครม.นะคะก็เห็นชอบขยายระยะเวลาการผ่อนปรนให้แรงงานต่างด้าว3สัญชาติเนี่ยนะคะ
ครับ
ต่อระยะได้ไปถึง30 พฤศจิกายนค่ะ
นู่นปลายปีเลยนะฮะยังไงก็ไม่ต้องไปตอนนี้นะฮะ
ค่ะใช่ค่ะไม่ต้องไปตอนนี้นะคะ
ครับครับครับท่านรองครับมีคนถามมาเยอะเลยนะครับว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ต้องยื่นกับประกันสังคมใหม่ไหมครับที่เป็นลูกจ้างหรือไม่ต้องยื่นแล้วครับ
หมายถึงว่ายังไงนะคะไม่ต้องยื่น ประกันสังคม
บางคนยื่นกับประกันสังคมไปแล้วแต่ว่าเขาถามผมมากลับมาว่าเขาต้องไปยื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า
อันนี้อย่างนี้นะคะยื่นกับประกันสังคมไปแล้ว
ครับ
เอาถ้ายื่นไปแล้วก็ยื่นไปแล้วสิคะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ในส่วนยื่นไปแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้คือกลุ่มใหม่เท่านั้นเองนะคะที่ยังไม่ได้รับสิทธินี้นะคะที่จะยื่นใหม่นะคะ
เฉพาะคนที่เป็นกลุ่มใหม่นะคือคนที่
เป็นกลุ่มใหม่เช่น
ไม่ได้ถูกเลิกจ้างแต่ว่าทำงานไม่ได้
โรงแรม เขาเรียกว่าสถานประกอบการนั้นๆแบบปิดกิจการชั่วคราวค่ะ
ครับ ปิดกิจการจำนะฮะคุณผู้ชมครับคุณผู้ฟังปิดกิจการชั่วคราวแต่ยังไม่ถูกเลิกจ้างแต่ทำงานไม่ได้คนกลุ่มนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
เป็นกลุ่มที่ต้องไปยื่นกับประกันสังคมและนายจ้างก็ต้องไปยื่นด้วย
ยื่นที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ sso.go.th นะคะทั้งนายจ้างและลูกจ้างนะทั้งสองฝ่ายต้องยื่นนะเพื่อที่ได้ข้อมูลจะได้ไปเจอกันนะคะ
ครับ ครับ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 เอาวันนี้ขอบคุณนะครับท่านรองครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ท่านรองน่ารักมากนะครับอุตส่าห์โทรกลับมานะครับก็อธิบายง่ายๆแบบนี้นะครับก็คือว่ามันจะมีกลุ่มผู้ใช้แรงงานบางส่วนที่ทำประกันตนตามมาตรา33นะครับ ไม่ได้ถูกเลิกจ้างแต่สถานประกอบการคือ หยุดชั่วคราวเนื่องจากว่ามีโควิดทำอะไรไม่ได้กลุ่มนี้เนี่ยก็จะได้รับการช่วยเหลืออีกหนึ่งกลุ่มนะครับก็คือว่าประกันสังคม ก็จะจ่ายให้ 62% 62% ของเงินเดือนนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเงินยังไม่มาตอนนี้ครับ มันยังติดขัดเรื่องของระเบียบจะต้องมีกฎกระทรวงก่อนนะฮะกฎกระทรวงเนี่ยฟังจากท่านรองแล้วนะน่าจะประมาณศุกร์นี้แล้วก็กว่าจะเข้าสู่การประกาศราชกิจจาโน่นนี่นั่นก็คาดว่าประมาณสักปลายเดือนนี้เนี่ยน่าจะได้เงินก้อนนี้สำหรับคนที่เป็นคนที่ได้รับการเยียวยาจากกลุ่มนี้นะครับ ก็จะได้เงินจากประกันสังคมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ที่นายจ้างด้วยนะเพราะว่าปัญหาหลักๆก็คือว่านายจ้าง ไม่ค่อยไปแจ้งกับประกันสังคมนะฮะก็ทำให้ลูกจ้างไม่ได้ ถูกไหมฮะทางบริษัททำเรื่องให้แล้วค่ะเราต้องไปยื่นเรื่องเองถูกครับถูกครับยื่นเรื่องนี่คือยื่นผ่านเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคือบริษัททำเรื่องไปแล้วตอนนี้บอกกับเจ้าของบริษัทหรือว่าฝ่ายบุคคลของบริษัทที่คุณแบบว่าหยุดกิจการชั่วคราวเพราะว่ามีโควิดทำอะไรไม่ได้บอกบริษัทให้ยื่นเรื่องไปที่ประกันสังคมผ่านเว็บไซต์คุณก็ยื่นไปอีกทางหนึ่งพอสองทางมาเจอกันมันถึงจะจ่ายเงินกันได้ถูกไหมฮะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยื่นแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยื่นมันไม่เจอกันสองทางมันก็จะไม่มีตังออกมา เงินก้อนนี้ยืนยันว่าประกันสังคมมีอยู่แล้วครับที่จะจ่ายให้แต่มันเป็นเรื่องใหม่ ซึ่งมันต้องมีการประกาศกฎกระทรวงใหม่แล้วก็ประกาศในราชกิจจาให้มันถูกต้องตามกฎหมายถึงนำเงินออกมาใช้ได้นะครับโอเคนะฮะอธิบายเข้าใจง่ายๆเนาะรอมา
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because the sun is up, it's a beautiful